ถ่ายรูปทำวีซ่าอย่างไรให้ผ่าน สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือรูปถ่าย ซึ่งรูปถ่ายเป็นสิ่งที่แสดงความเป็นตัวตนของเรามากที่สุดและชัดเจนที่สุด และต้องเป็นไปตามที่สถานทูตของแต่ละประเทศกำหนด ซึ่งวันนี้นะคะ ตุ๊กตาจะมาแนะนำประเทศหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเทศแชงเก้น ประเทศจีน และประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เรื่องของภาพถ่ายจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ต่อไปนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ภาพถ่ายจะต้องถ่ายไว้ไม่เกิน หก เดือน พื้นหลังสีขาว และจะต้องเห็นใบหน้าเต็ม ไม่มีการตกแต่งภาพใดๆนะคะ รวมถึงไม่สวมใส่เครื่องประดับ หมวก แว่น รวมถึงผ้าคลุม ยกเว้นผ้าคลุมทางศาสนาค่ะ เรามาดูกันที่ขนาดบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่กลุ่มประเทศแชงเก้นนะคะ จะต้องเป็นขนาด สามจุดห้า เซนติเมตร คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ และสำหรับประเทศอเมริกาจะต้องเป็นขนาด สอง นิ้ว คูณ สอง นิ้ว ซึ่งต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นนะคะ และสำหรับประเทศจีนจะต้องเป็นรูปถ่ายขนาด สี่จุดแปด เซนติเมตร คูณ สามจุดสาม เซนติเมตรค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกท่านก็คงจะได้ทราบกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรสำหรับการเดินทางไปในแต่ละประเทศ เตรียมรูปถ่ายของคุณให้พร้อมเพื่อที่จะได้ยื่นวีซ่าและผ่านได้อย่างง่ายดายค่ะ